การที่บางครั้งบางท่านนะคะไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้ทุกๆวัน บางท่านอาจถึงสามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน ดิฉันก็เคยได้ยินมา เมื่อสองวันนี้ค่ะนะคะก็มีโอกาสได้พูดคุยกับญาติของคนไข้รายหนึ่ง ปรากฏว่าที่ผ่านมาไม่ได้ดูแลสุขภาพเลย แล้วก็ไม่เข้าใจกลไกการเกิดโรค แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยคือปัญหาที่ทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เอง ขอโทษนะคะ ถ้าดิฉันจะเล่าว่า ขับถ่ายผิดปกติจนกระทั่งที่ว่า ต้องใช้นิ้วแคะออกมา ฟังแล้วรู้สึกเป็นกังวลใจและรู้สึกเป็นห่วง ก็เลยว่าคลิปนี้ค่ะต้องเกิดขึ้น เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจว่า ถ้าหากร่างกายมีพิษสะสมอยู่ในปริมาณที่มาก แล้วไม่สามารถกำจัดออกมานอกร่างกายได้ โดยวิธีการกระบวนธรรมชาติ ตัวเราซึ่งเป็นเจ้าของ จะต้องทำหน้าที่ในการหาอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ร่างกายสามารถทำต่อได้ ถึงแม้ว่าปกติร่างกายเขาทำงานได้อยู่แล้วนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ยมนุษย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ร่างกายเขาสร้างกลไกการขับสารพิษ อันนี้เป็นกระบวนการธรรมชาติ แต่ด้วยมนุษย์เราใช้ชีวิตแล้วก็เลือกอาหารที่ทานเนี่ยที่ผิดเพี้ยนแล้วก็ห่างหนีไปจากธรรมชาติมากจนเกินไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลีกหนีไปจากธรรมชาติแล้วแล้วก็ เมื่อนั้นค่ะ เราจะได้พบว่าสิ่งผิดปกติจะเกิดขึ้น ในร่างกาย และเถาดานก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่มาจากการที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้เป็นปกติ หลังจากที่ เราไม่ได้มีการดูแลสุขภาพเท่าที่ควร ทำให้ระบบการขับถ่ายนี้ผิดเพี้ยนไป หรือแม้กระทั่งระบบการย่อยหรือการดูดซึมที่ผิดปกติอันเนื่องมาจากการใช้ยาปฏิชีวนะ หรืออายุที่เพิ่มมากขึ้น หรือวิถีชีวิตที่เร่งรีบก็ตาม สิ่งนั้นค่ะทำให้เกิด เถาดานได้ ทีนี้เมื่อเกิดแล้วจะมีอาการยังไง วิธีสังเกตนะคะก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพิษตกค้างอยู่ในร่างกายในปริมาณที่มาก พิษต่างๆเหล่านั้นซึ่งปกติแล้วร่างกายจะต้องขับออกแล้วมันขับไม่ออกเนี่ย ร่างกายเขาก็จะดูดเอาสารเสียที่ตกค้างอยู่ในกากอาหารออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายโดยไปกับเลือดด้วย แน่นอนค่ะนะคะ เลือดของคนเราเนี่ยก็ไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทั้งระบบ ดังนั้นเมื่อเลือดไปที่ใด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนใดทั้งร่างกายแขนขาสมอง สารเสียเหล่านั้นค่ะก็จะไปกับเลือด และหากว่าอวัยวะส่วนใดของเราอ่อนแอ สารเสียเหล่านั้นอนุมูลอิสระเหล่านั้นก็จะไปจับเกาะ แล้วก็ทำให้อวัยวะส่วนนั้นๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์เนื้อเยื่อบริเวณนั้นๆ จากเดิมที่เคยเป็นเซลล์ปกติก็มีโอกาสที่จะเป็นเซลล์ผิดปกติได้เช่นกัน เมื่อเกิดมีตะกรันในช่องท้องเยอะๆนะคะ ก็จะเกิดการหมักหมมสะสมและเกิดเป็นแก๊สลอยตัวขึ้นมา ทำให้รู้สึกแน่นจุกและหายใจได้ไม่ทั่ว ลมที่เกิดจากสิ่งที่เป็นสารเสีย เมื่อลอยตัวขึ้นมามันก็คือแก๊สคือสารเสียนี่แหละทำให้เกิดอาการเรอ หายใจมีกลิ่น มีกลิ่นตัว ลมที่ลอยลงเบื้องล่างนะคะ ก็จะออกมาเป็นผายลม เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเริ่มมีอาการตรงนี้ หรือสัมผัสได้ว่ามีอาการนั่นไม่ได้แปลว่าเพิ่งเป็น กว่าที่จะเกิดอาการจนกระทั่งเราสามารถสัมผัสสัญญาณที่ร่างกายส่งมาได้ ก็กินเวลาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปีแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้เพิ่งเป็น ปัญหามันจึงอยู่ที่ว่า เราสามารถรับรู้ได้ถึงสัญญาณที่ร่างกายส่งมาบอกหรือไม่ หรือไม่ได้ใส่ใจ หรือไม่รู้ และก็ไม่ได้สังเกต จนทำให้อาการต่างๆตรงนั้นนะคะ เรื้อรัง เมื่อเวลาที่ร่างกายต้องการที่จะขับของเสียออกมาจากร่างกายเนี่ย คุณไปเข้าห้องน้ำต้องนั่งนานๆ ถึงขนาดที่ว่าต้องเอามือถือหนังสือพิมพ์หรือหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กต่างๆนะคะ เข้าไปอ่านแล้วเราก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง จริงๆนะคะ คุณควรที่จะเข้าห้องน้ำแล้วก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าคุณไปนั่งห้องน้ำนานเกินไป ต้องมีการเบ่งแรงๆ แปลว่าระบบขับถ่ายเริ่มไม่เป็นปกติแล้วล่ะค่ะ ขับถ่ายปกติต้องหมายความว่าสามารถที่จะถ่ายได้เมื่อถึงเวลาอย่างสะดวก จริงๆแล้วนะคะ หลายๆคนเท่าที่คุยเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาว่าเมื่อเวลาถ่ายแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีโอกาสได้สังเกตในสิ่งที่ตัวเองถ่ายออกมา การขับถ่ายสารเสีย เจ้าของร่างกายจำเป็นต้องรับรู้นะคะ แล้วก็สังเกตว่าสิ่งที่เราขับถ่ายออกมา สีสันเป็นยังไง สีผิดปกติไหม ลักษณะเป็นก้อนไหม หรือลักษณะมีการแผ่กระจาย หรือเป็นน้ำ หรือเป็นยังไง เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่าสุขภาพของคุณดีมากน้อยขนาดไหน ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้าย แล้วพบกันในคลิปดีๆ ถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัย ทิ้งคำถามไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ดิฉันจะกลับมาตอบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถ้าหากต้องการที่จะปรึกษาเป็นกรณีพิเศษ โทรศัพท์มาค่ะ ตามหมายเลขที่ได้ให้ไว้นะคะ และเราพบกันในคลิปสุขภาพต่อไป สวัสดีค่ะ